เราได้ใช้ข้าวหอมนะคะ กับภารกิจนะคะ ไปซื้อน้ำที่อเมซอนกันนะคะ ตั้งใจดูมากเลยนะ ที่กำลังคิดอยู่ว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่โคเราเจอคนดัง เราจะเจอคนดังมาก ค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเราได้ใช้ข้าวหอมนะคะ กับภารกิจนะคะ ไปซื้อน้ำที่อเมซอนกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะคะว่าข้าวหอมทำได้หรือเปล่านะคะ ตั้งใจดูมากเลยนะ นี่แหละคอนเทนต์ของคลิปนี้ รถมาจอด นะบัง <laughs> รถบังเลยทีเดียว เฮ้ย มาแล้ว ป้า
ได้ไหมได้ไหม
มาแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
ดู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  มาแล้วหนะมาแล้ว
สองแก้วไม่ได้ด้วย ถือสองแก้ว เฮ้ย ได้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 สำเร็จภารกิจครั้งนี้
เฮ้ยภารกิจสำเร็จ
สำเร็จนะคะ ทุกคน มาแล้วเดินเลยรถไหมเอาไม่รถจะหกไหมคะ ทุกคนจะหกไหมคะ
เอ้ย
ภารกิจสำเร็จค่ะ
ทำได้ค่ะ คุณหอมทำได้ค่ะ เก่งมากค่ะ ภารกิจของข้าวหอมก็สำเร็จไปนะคะทุกคน
เราจะไปไหนกันคะ
หนูก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนกัน ก็ต้องรอติดตามนะคะทุกท่าน let's go ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ไร่ทองสมบูรณ์กันนะคะทุกคน ก็เราจะมาเล่นเครื่องเล่นกัน ซึ่งตีหน้าแต่งชุดแบบไม่เข้ากับเครื่องเล่นที่นี่เลย แล้วก็ไม่เข้าธีมเขาด้วย เพราะว่าเขาธีมคาวบอย นี่แม่มาธีมอะไรอะ ธีมอะไรอะ <laughs> ธีมอะไร
ซิม ไม่รู้ค่ะ
แม่บอกธีมไม่รู้นะคะ
หันหน้ามาเด็
<laughs> เปียก กล้องเปียกหมดเลย
ไอ้ใครมาขี่วะ ไอ้นี่มาขี่ไง
ไหนน้องหน้า
ไอ้อะไรวะน้องเขา
หน้าน้องหน้าน้องคือจีเป็นคนเกิดปีม้าใช่ปะแล้วตัวเองก็เป็นคนชอบแบบขี่ม้ามากเลย <laughs> ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราได้บัตรแล้วเนาะ เราก็จะไปขึ้นรถไฟกันนะคะ โคเราเจอคนดัง เราจะเจอคนดังมาก พี่ฮัน ไม่มีใครเล่นด้วย เล่นคนเดียวดีกว่า ไปดีกว่า โอเคนะคะ จีกับข้าวหอมนะคะ จะไปนั่งกระเช้ากันนะทุกคนซึ่งจะเละหรือรอดก็ อุ้ยมันน่ากลัวมากเลยนะ จะรอดปะเนี่ย
อันนี้ตกก็คือไม่รอดเลยนะ
พาไปไหนเนี่ย
ตกก็คือไม่รอดเลยนะ
ไม่รอดนะเนี่ย
ต้อง
ดูดิทุกคนดูกระเช้า
รอด
บ๊ายบาย หอมพาพี่มาทำอะไรวะ
ไม่รู้ดิ
พาพี่พาพี่มาทำอะไรเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรทีนี้คนหายไปไหน
ตายแล้วคนหายไม่เลย
พี่กำลังคิดอยู่ว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่
ไม่เคยนั่งครั้งแรกใช่ไหมพี่จนะ
โอ้ไม่เคยนั่งกระเช้าเลยไม่เคยนั่ง
หนูก็ไม่เคยเคยนั่งแต่แบบกระเช้าแบบที่มันเป็นแก้วกระจกอะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่อ่ะจริงๆ และอะไรสั่นนี่คือตัวพี่สั่นหรือว่าไอ้นี่มันสั่นวะ
ฝัน ขยับอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
ดูข้างหลังข้างหลังเขาดูตื่นเต้นมากดิฉันนั่งกลัวมากอะ เฮ้ยนี่มันขับอะไรอ่ะอันเนี้ยที่เป็นเรนโบว์
เนี่ย อันนี้มันโกรธขาหรือเปล่า
ฉันอยากขับโกคาร์ที่แบบหัวฟูไม่ใช่นะกลัวเฮ้ยไม่เคยไม่ไม่บูบูไม่ไหวเลยบาบาบาบูบาบูบาบูบาบี
อ๋อ อันนี้เอา
ทุกคนดูข้างล่างก่อน ดูขาก่อน
มันสูงมากเลยนะ
เนี่ยดูคนเขาไปแล้วล่ะโอ้
นั่นไงบูด้า
อาบูดา อาบูดา ไปดูเขานะทุกคน
สั่น
เขาขับอะไรขนาดนั้นวะ เราจะขับโกคาร์ทกันนะคะทุกคน
ด้วยนะคะช่องทางซิกแซกนะคะหลีกเลี่ยงการแซงก่อนนะคะ
ข้าวหอมด้วยนะคะนู่นนะ
ที่ใช้เบรกด้วยนะคะทางด้านหน้าเป็นโค้งหักศอกแล้วนะคะใช้เบรกก่อนเข้าโค้งกันด้วยนะคะ
แม่นะคะแม่ก็เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ สนามอยู่นี่นะคะ นี่นั่นนะคะก็เดี๋ยวรอรอบต่อไปนะคะทุกคน หยุดก่อนทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะจีน่ามันหายไปไหนวะก็เดี๋ยวเราย้อนกลับไปอีกทีนะคะ อันนี้ที่ทำเอฟเฟกต์เองเว้ย มาเรามาดูอีกรอบนะคะทุกคนเห็นคนที่อยู่หน้าสุดไหมคะแล้วเราจะซูมเข้าไปนะคะคนนั้นแหละค่ะจีเองค่ะ แล้วคนที่โซสองนิ้วให้กล้องก็คือข้าวหอมกับลุงจีเองค่ะ ฮาย บ๊ายบาย
มันจะ
เนี่ยดูข้างหลังลูกเนี่ยเห็นไหม เป็นสะพานข้างบน
ไม่ค่อยค่อยหลับ
เออ
อู้
นี่พี่จีน่ะ ไข่
ไข่ฟูปูใช่ไหมปู
ปูกุ้ง กุ้ง
อ๋อกุ้งเหรออันนี้มันปูนะลูก
เออหรือก็ปู
ปูปูหรือกุ้งลูก
อะไรไหน
ปูปู
งั้นหนูเอาแกงเขียวหวานโรตีนะ
อืม
กินถึงจะกินแป้งเดียว
แกงเขียวหวานโรตี
ได้ เอาแกงเขียวหวานอะไรจ๊ะ
ตัวเลย
แล้วก็แกงคั่วหอยขม
ไม่ไม่ไม่แกงเขียวหวานเอาเป็นอะไรเนื้อหมูหรืออะไร
อะไรอ่ะ
แกงเขียวหวานอะ
หมูกรอบผัดพริก
เอาเนื้อ
เนื้อ
เผา
เนาะ
อืมเอาเนี่ยหมูกรอบผัดพริกเผาให้แม่ด้วย
แป๊บนึงนะ
อยากกินแล้วนี่อะไรหมูพะแนงฮะทำไมไม่เอาพะแนงเนื้อ
ไม่ทันละ สรุปเอาไข่อะไรอะ
เนี่ยน่าพะแนงเนื้อน่ากินเนี่ย
ไข่เนี่ย
ไข่ฟู
มีต้นไม้หุบได้ด้วยอ่ะ ไม่ทำฝรั่งตก
ฝรั่งตกเหรอ
อันไหนอ่ะมันดูตรงนี้ก็ได้
ดูฝั่งนี้ดิลูก
อันนี้ยังลูกเล็กอยู่เลย
ฝรั่งอันนี้ลูก
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
กูว่านี่ไม่ใช่ฝรั่งนะ
ฝรั่ง
ฝรั่งอะไรเล็กแค่นี้
ใช่ฝรั่งเหรอ ทำไมมันลูกเล็กจัง
เออใช่ใช่
อือฮึ อันนี้ไม่ใช่ฝรั่งเหรอ
อันนี้มันสองลูก นี่มันลูกเดียว
นี่แกะ
มันมีสองลูกก็หยิบไปเลย
เดี๋ยวค่อยแกะก่อน แกะดูก่อนเอาลูกขาวๆ
ก็ดูดิ พี่เชื่อตัวตัวข้าวหอม
ฮะ
เชื่อในตัวข้าวหอมดูดิ ขาวเปล่า
เนี่ย ประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกันได้ไหม
มันยังไม่ มันก็ขาวอยู่นะ ตัวนี้นะคะ เราจะไปเก็บมะนาวกันนะคะ
ดูซิว่ามันจะมีหรือเปล่า
ซึ่งก็รอข้าวหอมเดิมอยู่นะคะ
นี่คือเพราะว่าตอนนี้กระเป๋าอีฉันเต็ม
<laughs> พี่
เต็มมากเลย
พี่ก็จะล้มแล้วเนี่ย
ฮะ
ว้าวแมลงปอ ว้าว
นี่เรากำลังวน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 อะไรเนี่ย
ใครวุ่น
วนกลับทางเพราะทางมันรู้สึกว่ามันแล้วเนี่ย
แต่นั่นก็เช้าเมื่อวานแล้ว
หนูเลยชื่อ ก็ค่ะ
เอ้ย
เฮ้ยลูก
เราก็ได้เจอลูกมะนาวแล้วนะคะทุกคนว้า
อะไร จะเอาไปทำมะนาว
เก็บสิจ๊ะ
ขอมะนาวหน่อยนะ จะได้อยู่นะเนี่ย โอ้โห
เอาลูกใหญ่ลูกใหญ่
นี่ไง นี่นะ
เดี๋ยวไว้ที่แล้วมาใส่อะไรอ่ะ
ถือไปไง
ใส่ไปได้ ไหนดึงได้ ไม่พอหรอกหนูต้องไปทำน้ำมะนาวที่โรงเรียน
เอาลูกนี้ดิลูก
อันนี้ได้เหรอเพราะมันยังไม่เหลืองไงได้อยู่มั้งเออฉีก
อืม
ปะดับ
อุ้ย เบลเลอร์เลยหอม
ปีกผ่าดับมันยังไม่เหลืองเลย
นี่ไงนี่ก็ได้อยู่
เนี่ย อันนี้ได้ไหมเนี่ย
พอแล้ว